สวัสดีนะลูกๆ ผู้ฟังที่รักของแม่ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่แสงธรรมคุณแม่บุญเรือง วันนี้แม่พกเอาความลับที่เศรษฐีหลายคนเขาทำกัน แต่เขาไม่เคยบอกลูกตรงๆ มาเล่าให้ฟัง เคยสงสัยไหมลูก เวลาเราไปงานวัด งานกฐินหรือตามโรงเจต่างๆ ทำไมเราถึงเห็นแต่คนแย่งกันจองเป็นเจ้าภาพโรงทาน ทำไมเดี๋ยวนี้คิวยาวเป็นหางว่าวข้ามปีข้ามชาติ บางคนเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต รวยล้นฟ้าอยู่แล้ว แต่กลับมายืนตากแดดหน้าเตา ร้อนก็ร้อน เหงื่อท่วมตัว หน้ามันยับเยิน ตักข้าวแจกคนแปลกหน้าด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุด ในขณะที่พวกเราบางคนก้มหน้าก้มตาทำงานงกงกหาเช้ากินค่ำเหนื่อยแทบขาดใจ แต่เงินในกระเป๋ามันกลับไม่เคยพอ จะกินมื้อนี้ก็ต้องห่วงมื้อหน้า จะซื้ออะไรสักอย่างก็ต้องคิดแล้วคิดอีก มันเกิดคำถามขึ้นในใจไหมลูกว่าทำไมโลกนี้มันไม่ยุติธรรม หรือบางคนอาจจะคิดน้อยใจวาสนาตัวเองว่าทำไมเราถึงเกิดมาจนทำไมเราถึงไม่มีเหมือนเขา เมียจะบอกความจริงข้อหนึ่งให้ลูกฟังนะลูก ตั้งใจฟังให้ดี ความจนไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตมาให้เราเป็นตลอดไป และความรวยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สิ่งที่กั้นขวางลูกออกจากความมั่งคั่ง สิ่งที่ทำให้เงินทองมันไหลมาไม่ถึงมือลูกเสียที มันคือกำแพงที่มองไม่เห็นชนิดหนึ่ง ที่เราก่อมันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว กำแพงนั้นชื่อว่า ความตระหนี่และความรู้สึกขาดแคลน ลูกลองสังเกตใจตัวเองดูนะ เวลาที่ลูกรู้สึกว่าฉันไม่มี ฉันขาด ฉันกลัวหมด ใจลูกมันจะแฟบลง มันจะหดตัวลีบเล็กเหมือนลูกโป่งที่ไม่มีลม สภาวะใจแบบนี้แหละลูก ที่มันผลักไสเงินทอง ผลักไสโอกาสดีๆออกไป เพราะธรรมชาตินั้นสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากัน ถ้าใจลูกส่งคลื่นความจนออกไป จักรวาลก็จะส่งความขัดสนกลับมาให้ลูก แล้วเราจะทำลายกำแพงบ้าๆนี้ได้ยังไง วิธีที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนแม่มา และแม่พิสูจน์แล้วว่ามันเห็นผลเร็วที่สุด แรงที่สุด และตรงเป้าที่สุด คือการทำโรงทาน อย่าเพิ่งเถียงแม่ในใจนะลูกว่า แม่จ๋าหนูยังไม่มีกินเลยจะให้เอาอะไรไปทำโรงทาน นี่แหละลูกคือกับดักทางความคิดที่น่ากลัวที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะให้ได้ แต่ความจริงในโลกของธรรมะคือ ต้องให้ก่อนถึงจะรวยได้ มันสวนทางกับความรู้สึกเราใช่ไหมลูก การทำโรงทานหรือการเลี้ยงอาหารผู้คนให้กินอิ่มเนี่ย มันมีพลานุภาพพิเศษบางอย่างที่ไม่เหมือนการทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร หรือปล่อยนกปล่อยปลา มันมีความลับซ่อนอยู่ในวินาทีที่ผู้รับตักอาหารเข้าปาก และวินาทีที่ผู้ให้รู้สึกอิ่มใจ ความลับนี้มันทำงานเหมือนปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ระเบิดพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ออกมาทันทีที่ลูกลงมือทำลูกอยากรู้ไหมว่ากลไกเบื้องหลังการแก้กรรมจนด้วยข้าวหม้อเดียวเนี่ยมันทำงานยังไง ทำไมแม่ถึงกล้าพูดว่ามันเป็นทางลัด แล้วถ้าลูกไม่มีเงินสักบาท ลูกจะสร้างปาฏิหาริย์นี้ได้ไหม เดี๋ยวแม่จะค่อยๆ แกะรอยความลับนี้ให้ลูกฟังทีละเปราะนะลูก รับรองว่าถ้าลูกฟังจบ แล้วเอาไปทำตาม ชีวิตการเงินของลูกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก่อนอื่นลูกต้องเปิดใจให้กว้าง วางความสงสัยลงก่อน แล้วตามแม่มาดูความจริงข้อแรกในส่วนตัดถัดไปนะตันนะลูก
ทำไมแม่ถึงบอกว่า โรงทานคือการแก้กรรมที่เห็นผลเร็วที่สุด ลูกต้องเข้าใจธรรมชาติของความหิวก่อนนะลูก ความหิวเนี่ยเป็นโรคอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ชิกขิตสาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เวลาคนเราหิว มันทรมานนะลูก ท้องมันแสบ มือไม้มันสั่น ตาลาย สมองมันตื้อ คิดอะไรไม่ออก อารมณ์ก็หงุดหงิดง่าย ใครพูดอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด ความหิวคือทุกข์ที่บีบคั้นร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงและเฉียบพลัน ทีนี้เมื่อลูกตั้งโรงทาน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ทันทีที่ลูกยื่นข้าวจานนั้น หรือน้ำแก้วนั้นให้เขา แล้วเขาตักเข้าปาก กลืนลงท้องปุ๊บ สิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นทันทีนะลูก ลูกสังเกตไหม ความทุกข์ของเขาดับลงเดี๋ยวนั้นเลย หน้าตาที่บูดเบี้ยวด้วยความหิว ก็เปลี่ยนเป็นมีสีเลือด รอยยิ้มก็เกิดขึ้น แววตาที่หม่นหมองก็สดใสขึ้น เขาได้รับชีวิตใหม่ ได้รับกำลังใหม่ ภายในเวลาไม่กี่วินาที ตรงนี้แหละลูก คือหัวใจสำคัญ กฎแห่งกรรมนั้นซื่อตรงเสมอ เมื่อลูกสร้างเหตุที่ทำให้ผู้อื่นสุขทันที อิ่มทันที และมีกำลังทันที ผลแห่งกรรมดีนั้น มันก็จะสะท้อนกลับมาหาลูกในลักษณะเดียวกันคือ รวดเร็วและฉับพลัน การทำทานด้วยอาหารจึงส่งผลให้ผู้ให้เป็นผู้ที่ทำอะไรก็สำเร็จง่าย ไม่ต้องรอนาน ค้าขายอะไรก็คล่องตัว เหมือนกับที่ลูกทำให้อาหารมันไหลลื่นลงคอคนกินนั่นแหละลูก อุปสรรคทางการเงินที่เคยติดขัดที่เคยฝืดเคือง มันจะค่อยๆถูกชะล้างออกไป เหมือนน้ำป่าที่พัดเอากองขยะที่ขวางทางน้ำออกไปจนหมด แล้วลูกรู้ไหม สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเงินที่สะท้อนกลับมา คือสภาวะจิตของลูก ขณะที่ลูกยืนอยู่หน้าโรงทาน ลองจินตนาการตามแม่นะลูก สมมุติว่าลูกเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว วันนี้ลูกตัดสินใจแล้วว่าจะแจกฟรี 100 ชาม ลูกยืนลวกเส้นไป เหงื่อไหลไคลย้อย ควันโขมง แสบตาไปหมด แต่พอลูกยื่นชามก๋วยเตี๋ยวให้คุณยายคนหนึ่ง แล้วยายยกมือไหว้ลูกพร้อมพูดว่า ขอให้เจริญเจริญมาลูก ยายหิวมาตั้งแต่เช้า ได้กินของลูก ยายรอดตายแล้ว วินาทีนั้นแหละลูก ขนลูกจะลุกสู้ ใจลูกมันจะพองโตคับอก ความเหนื่อยมันจะหายเป็นปลิดทิ้ง ความรู้สึกว่า ฉันจน ฉันไม่มี มันจะถูกลบหายไปจากสมองลูกชั่วขณะ ลูกจะรู้สึกว่า ตัวเองเป็นผู้มั่งคั่ง เป็นผู้ที่มีเหลือเฟือ จนสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ จิตที่รู้สึกอิ่ม และเต็ม นี่แหละลูก คือจิตเศรษฐี จักรวาลเขาไม่ฟังคำขอร้องของลูกหรอกนะ ว่าขอให้รวยๆ แต่เขาจะจับสัญญาณความรู้สึกของลูก ถ้าลูกรู้สึกขาด เขาก็จะส่งความยากจนมาเพิ่ม แต่ถ้าลูกรู้สึกเหลือเฟือจนแบ่งปันได้ เขาจะส่งทรัพย์สมบัติมาเติมให้ลูกไม่หยุดหย่อน เพื่อให้ลูกได้ทำหน้าที่ผู้ให้ต่อไป นี่คือการหลอกสมอง หรือการโปรแกรมจิตใหม่ที่ทรงพลังที่สุด การทำโรงทานจึงไม่ใช่แค่การให้อาหารกายแก่ผู้อื่น แต่คือการให้อาหารใจแก่ตัวลูกเอง เป็นการทุบทำลายเขื่อนกั้นน้ำแห่งความตระหนี่ให้พังทลายลง เพื่อเปิดทางให้น้ำแห่งโภคทรัพย์ไหลบ่าเข้ามา แต่เส้นทางนี้มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะลูก หลายคนพอเริ่มทำกลับเจอบททดสอบหนักหนาสาหัสจนเกือบถอดใจ เหมือนเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่แม่จำได้แม่น เขาเป็นคนจนที่ริอาจอยากจะเป็นผู้ให้ เรื่องราวของเขาเป็นบทเรียนชั้นครูที่จะเตือนสติพวกเราได้ดีมาก เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังในส่วนต่อไปนะลูก
แม่จะเล่าเรื่องของลุงดำให้ฟังนะลูก ลุงดำแกเป็นพ่อค้าขายผลไม้รถเข็น ขายมา10 กว่าปี ไม่เคยรวยสักที มีหนี้สินรุงรัง วันไหนฝนตกขายไม่ได้ ผลไม้เน่าเสียก็ต้องทิ้ง ขาดทุนย่อยยับ นั่งกอดเข่าร้องไห้เป็นประจำ ชีวิตแกวนเวียนอยู่กับความทุกข์ความกังวลว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน ค่าเช่าบ้านจะเอาที่ไหนจ่าย วันหนึ่ง ลุงดำแกได้ยินพระท่านเทศน์เรื่องอานิสงส์ของการทำโรงทาน เหมือนที่แม่เล่าให้ลูกฟังนี่แหละ แกเกิดศรัทธาแรงกล้าขึ้นมา แวบหนึ่งในใจแกคิดว่า เอาวะ ไหนๆก็จนอยู่แล้ว ลองทำดูสักตั้ง เผื่อชีวิตจะดีขึ้น แกตัดสินใจว่า วันเกิดปีนี้ แกจะไม่ขายของ แต่แกจะเอาผลไม้ทั้งคันรถไปปอกแจกฟรีที่โรงทานงานวัด ลูกเอ๋ย มารมันขวางนะ พอใกล้วันจริง ใจแกเริ่มแกว่ง เมียแกก็ด่า จะบ้าเหรอตาแก่ เงินทองก็ไม่มี จะเอาของไปแจกฟรีกินแกลบหรือไง เพื่อนฝูงก็หัวเราะเยาะ ตัวเองยังเอาไม่รอด จะไปทำเท่เป็นเสี่ยโรงทาน คำพูดพวกนี้มันบั่นทอนใจแกมาก ความตระหนี่ ความกลัว ความเสียดายมันรุมเร้าเข้ามาในหัว เฮ้ย ถ้าไม่ขายวันนั้นขาดรายได้ไปหลายพันเลยนะ ถ้าแจกแล้วเราจะกินอะไร นี่คือบททดสอบแรกที่คนจะทำความดีต้องเจอ คือสงครามภายในใจ แต่สุดท้ายลุงดำแกกัดฟันสู้ แกบอกตัวเองว่า กูยอมอดตายวันหนึ่ง แต่กูขอชนะใจตัวเองสักครั้งเถอะวะ วันงานแกเข็นรถผลไม้เข้าไปในวัด ใจเต้นตุ้มต่อมต่อมมือสั่นๆ ตอนปอกผลไม้ชิ้นแรกใส่จานแจกคน ลูกรู้ไหม แกบอกแม่ว่า ตอนยื่นจานแรกให้เด็กน้อยคนหนึ่ง แล้วเด็กยิ้มหวานบอกว่า ขอบคุณครับลุง น้ำตาแกไหลพรากเลยลูก มันไม่ได้ไหลเพราะเสียดายของนะ แต่มันไหลเพราะความรู้สึกประหลาดที่แกไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต คือความรู้สึกโล่ง เหมือนก้อนหินหนักๆที่แกแบกไว้บนบ่าเรื่องหนี้สินเรื่องความจนมันเบาลงไปชั่วขณะ แกยืนปอกผลไม้แจกคนเป็นร้อยๆ จนมือเปื่อยนิ้วล็อก แต่แกกลับยิ้มกว้างที่สุดในรอบ10 ปี วันนั้นผลไม้หมดเกลี้ยงรถ แกเข็นรถเปล่ากลับบ้าน ไม่มีเงินติดกระเป๋าสักบาทเดียว ตามหลักความเป็นจริง แกต้องทุกข์ใจใช่ไหมลูก แต่เปล่าเลย แกกลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโต แกนอนหลับฝันดีที่สุดในชีวิต แกบอกว่า แม่ครับ คืนนั้นผมรู้สึกเหมือนผมเป็นมหาเศรษฐีเลยครับ ผมไม่กังวลเรื่องพรุ่งนี้เลย นี่แหละลูก จุดเปลี่ยนมันเริ่มตรงนี้ เมื่อใจของลุงดำเปลี่ยนคลื่นพลังงาน จากคลื่นของคนขี้แพ้ กลายเป็นคลื่นของผู้ชนะ ผู้เสียสละ โลกภายนอกมันก็เริ่มขยับตัวตาม แต่อย่างที่แม่บอก บททดสอบของจริงมันมักจะมาตอนที่เราเผลอ หลังจากวันนั้นไม่นาน ลุงดำเจอวิกฤตหนักกว่าเดิม รถเข็นคู่ใจโดนรถกระบะถอยมาชนพังยับเยิน ผลไม้เสียหายหมด เงินเก็บก้อนสุดท้ายต้องเอามาซ่อมรถ คนรอบข้างเริ่มซ้ำเติม เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าอย่าไปทำบุญเกินตัว ฟ้าลงโทษแล้ว ลุงดำทรุดเลยลูก แกนั่งมองซากรถแล้วถามตัวเองว่า ทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี หรือบุญไม่มีจริง ช่วงเวลานั้นคือจุดพีคที่สุดนะลูก เป็นช่วงเวลาวัดใจว่าใครคือของจริงใครคือของปลอม ถ้าลุงดำยอมแพ้ กลับไปด่าทอโชคชะตา ทุกอย่างที่ทำมาคือจบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป มันคือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากผลแห่งการให้ที่กำลังทำงานอย่างเงียบๆ รอเวลาผลิบาน เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะลูก ว่าลุงดำจะผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง
ในขณะที่ลุงดำกำลังสิ้นหวัง นั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ข้างซากรถเข็น จู่ๆก็มีรถเก๋งคันหรูมาจอดเทียบข้างๆ คนที่เดินลงมาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่ในจังหวัด ที่วันนั้นเขาไปเป็นประธานในงานวัด แล้วได้กินผลไม้ที่ลุงดำปอกแจก ท่านเจ้าสัวเดินเข้ามาทัก อ้าวลุง ลุงคนที่แจกผลไม้วันนั้นนี่นา ทำไมรถเข็นสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ ลุงดำก็ยกมือไหว้ เล่าเรื่องราวให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านเจ้าสัวยืนฟังนิ่งๆ แล้วก็ยิ้มออกมา ท่านบอกว่า ลุงรู้ไหม วันนั้นฉันเดินชิมโรงทานมาเป็น10เจ้า แต่ฉันประทับใจผลไม้ของลุงที่สุด ไม่ใช่เพราะมันอร่อยกว่าใครหรอกนะ แต่ฉันเห็นแววตาของลุง ตอนลุงยื่นของให้คนกิน แววตามันจริงใจ มันมีความสุข ฉันดูคนไม่ผิดหรอก คนใจสู้และใจกว้างแบบลุงไม่ควรมาจบแบบนี้ แล้วท่านเจ้าสัวก็ยื่นข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิตลุงดำไปตลอดกาล โรงงานฉันกำลังหาคนส่งผลไม้เข้าโรงอาหารพนักงานวันละ500ชุด ลุงสนใจไหม ไม่ต้องเข็นรถขายตากแดดแล้ว เดี๋ยวฉันให้ลูกน้องจัดการเรื่องซ่อมรถให้ แล้วลุงเริ่มงานพรุ่งนี้เลย ลูกเห็นอะไรไหมลูก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่ปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ แต่มันคือการทำงานของกระสาบุญที่เชื่อมโยงคนที่มีศีลเสมอกัน มีจิตใจเกื้อกูลกัน ให้มาเจอกันในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ถ้าวันนั้นลุงดำไม่ตัดสินใจทำโรงทาน ท่านเจ้าสัวก็คงไม่เห็นแก ถ้าแกทำด้วยใจที่ขุ่นมัว หน้าตาท่าทางแกคงไม่ออกมาดูมีความสุขจนไปสะดุดตาใคร และที่สำคัญ ถ้าแกยอมแพ้ต่อคำคนรอบข้าง แล้วเลิกทำความดี โอกาสที่มายืนรออยู่ตรงหน้าก็คงหลุดลอยไป วินาทีนั้น ลุงดำร้องไห้โฮ ก้มลงกราบท่านเจ้าสัว แต่ท่านเจ้าสัวรับประคองไว้แล้วบอกว่า ไม่ต้องกราบฉันหรอกลุง ให้กราบหัวใจตัวเองเถอะ ที่กล้าสละ กล้าให้ ผลแห่งความดีมันจัดสรรของมันเอง จากวันนั้นชีวิตลุงดำก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จากคนขายรถเข็น กลายเป็นซัพพลายเออร์ส่งผลไม้ แล้วแกก็ไม่เคยทิ้งการทำโรงทานเลย ยิ่งแกมีแกยิ่งทำ ยิ่งแกทำแกก็ยิ่งมี เพื่อนฝูงที่เคยหัวเราะเยาะ เดี๋ยวนี้หันมาขอคำปรึกษาแกกันหมดว่าทำยังไงถึงดวงดีแบบนี้ นี่แหละลูก บทพิสูจน์ของคำว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว และทานบารมีที่เป็นเสบียงกรังชั้นเลิศ แต่แม่ต้องเตือนลูกไว้นิดหนึ่งนะ ฟังเรื่องลุงดำแล้ว อย่าเพิ่งรีบวิ่งไปเหมาของมาทำโรงทานด้วยความโลภนะลูก เพราะถ้าลูกวางใจผิดตำแหน่งนิดเดียว จากที่จะได้เป็นเศรษฐีแบบลุงดำ มันอาจจะกลายเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า หรือแย่กว่านั้นคือได้บาปกลับมาแทน มันมีหลุมพรางใหญ่มากๆอยู่หลุมหนึ่ง ที่คนทำบุญส่วนใหญ่มักจะตกลงไป แล้วปีนไม่ขึ้น หลุมพรางนั้นคืออะไร แล้วลูกต้องระวังใจตัวเองยังไง ไม่ให้การทำบุญกลายเป็นการค้ากำไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่จะขยายความให้ฟังอย่างละเอียดในส่วนต่อไป ตั้งใจฟังให้ดีนะลูก ข้อนี้สำคัญมาก
หลุมพรางที่แม่ว่า และเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับคนอยากรวยด้วยการทำบุญ คือการทำบุญด้วยจิตที่เป็นพ่อค้า ลูกเคยเป็นไหม หรือเคยเห็นใครไหม ที่เวลาตักข้าวใส่บาตรหรือเอาของไปวางที่โรงทาน ในใจก็พร่ำอธิษฐานว่า สาธุข้าวหม้อนี้ขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ลูกรวยร้อยล้านพันล้าน ขอให้ได้กำไร10เท่า100เท่า หรือบางคนหนักกว่านั้นพอทำแล้วไม่รวยทันใจ ก็พาลโกรธพระโกรธเจ้า ว่าทำบุญและสูญเปล่า เลิกทำดีกว่า ฟังแม่นะลูก ถ้าลูกคิดแบบนี้ ลูกไม่ได้กำลังทำทาน แต่ลูกกำลังทำการแลกเปลี่ยน ลูกกำลังเอาข้าวแกงถุงเดียวไปแลกกับเงินล้าน มันเป็นการค้าที่เอารัดเอาเปรียบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปไหมลูก จิตที่คิดจะเอา มันคือจิตที่คับแคบ มันมีความโลภเจือปน ความโลภเปรียบเหมือนน้ำโคลน ส่วนบุญกุศลเปรียบเหมือนน้ำสะอาด ถ้าลูกเทน้ำโคลนลงไปผสมกับน้ำสะอาด ต่อให้ลูกทำบุญเป็นล้าน น้ำในใจลูกมันก็ยังขุ่นคลักอยู่ดี และน้ำขุ่นๆนี่แหละ ที่มันดึงดูดความมัวหมอง ดึงดูดปัญหาเข้ามา ไม่ใช่ดึงดูดความร่ำรวย เศรษฐีบุญตัวจริง อย่างลุงดำที่แม่เล่าไป หรือใครก็ตามที่เขาทำแล้วเจริญรุ่งเรือง เขาจะวางใจไว้ที่ความบริสุทธิ์แห่งการให้ หรือที่เรียกว่า จาคะ เวลาลูกทำโรงทาน ให้ลูกวางใจแบบนี้นะ ว่าขอให้ข้าวมื้อนี้ช่วยต่อชีวิตคนกิน ให้เขาหายหิว ให้เขามีแรงไปทำมาหากิน ให้เขามีแรงไปทำความดีต่อ ความอิ่มของเขาคือความสุขของฉัน ฉันได้สละความตระหนี่ออกจากใจแล้ว ฉันเบาแล้ว ฉันสบายแล้ว ส่วนผลบุญจะส่งผลอย่างไร เมื่อไหร่ก็ให้เป็นหน้าที่ของการจัดสรรของกรรม ฉันมีหน้าที่แค่สร้างเหตุที่ดีที่สุดเท่านั้น เมื่อลูกวางใจแบบนี้ ท่อส่งบุญของลูกจะสะอาดสะอ้าน ไม่มีตะกอนความโลภไปอุดตัน พลังงานดีๆ โภคทรัพย์สมบัติมันถึงจะไหลมาเทมาได้สะดวก เหมือนน้ำไหลผ่านท่อประปาใหม่ๆ ที่ไม่มีสนิมเกาะ แล้วอีกเรื่องนะลูกสำหรับคนที่ยังกังวลว่า แม่จ๋า หนูไม่มีเงินจริงๆ จะทำยังไง จำไว้นะลูก การทำโรงทานไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป ในทางธรรม ทานมีหลายระดับ อามิสทานคือการให้สิ่งของเงินทองอาหาร อันนี้ต้องใช้เงิน วิทยาทานคือการให้ความรู้ อันนี้ใช้สมอง ธรรมทานคือการให้ข้อคิดเตือนใจ อันนี้ใช้ปัญญา อภัยทานคือการให้อภัย อันนี้ใช้ใจล้วนๆ เป็นทานที่สูงมาก และยังมีอีกข้อที่เหมาะกับคนงบน้อยก็คือ เวยาวัจมอย หรือการขวนขวายช่วยเหลืองานบุญ ลูกไม่มีเงินซื้อข้าว แต่ลูกมีแรงไหม ไปช่วยล้างจาน ไปช่วยยกของ ไปช่วยตักอาหารในโรงทานคนอื่น ไปช่วยเก็บขยะในงาน แล้วทำด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส หรืออย่างน้อยที่สุด ปัตตานุโมทนามอย คือการพลอยยินดีเมื่อเห็นคนอื่นทำดี เห็นเขาตั้งโรงทาน เดินเข้าไปยกมือไหว้ สาธุการกับเขาด้วยใจจริงที่ไม่อิจฉาริษยา ลูกเอ๋ย เชื่อไหมว่า อานิสงส์ของการยินดีกับการลงแรงเนี่ย มันส่งผลให้ลูกเป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน เพราะจิตลูกมันเปิดรับคลื่นความดีเหมือนกัน ดังนั้น เลิกข้ออ้างว่าจนได้แล้วนะลูก ความจนมันอยู่ที่ความคิด ถ้าลูกเปลี่ยนความคิดว่า ฉันคือผู้ให้ได้เมื่อไหร่ ความจนจะกระเด็นออกจากชีวิตลูกทันที มาถึงตรงนี้ แม่เชื่อว่าลูกๆหลายคนคงจะอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วใช่ไหม ในส่วนสุดท้าย แม่จะสรุปวิธีปฏิบัติง่ายๆ ให้ลูกเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อปูทางสู่ความมั่งคั่งอย่างถาวร ตามแม่มานะลูก แม่ดีใจที่ลูกๆฟังกันมาถึงตรงนี้ แสดงว่าลูกพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง พร้อมแล้วที่จะก้าวข้ามความจนไปสู่ความเป็นผู้มั่งคั่งด้วยวิถีแห่งธรรม แม่ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะลูก โรงทานคือสัญลักษณ์ของการให้ที่กินได้ เป็นการแก้กรรมความตระหนี่ที่เห็นผลไวที่สุด แต่หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของของที่แจก แต่อยู่ที่คุณภาพของใจขณะที่ให้ แม่มีการบ้านให้ลูกๆของแม่ทุกคนลองเอาไปทำดูนะลูก ไม่ต้องรอถูกหวย ไม่ต้องรอโบนัสออก เริ่มมันเดี๋ยวนี้แหละ ข้อที่ 1 เริ่มจากสิ่งเล็กๆไกลตัว ถ้าลูกยังไม่มีเงินทำโรงทานใหญ่โต ลองซื้อน้ำเปล่าแพ็คละไม่กี่สิบบาทติดรถไว้ หรือซื้อขนมปี๊บแบ่งใส่ถุงเล็กๆ เวลาเจอคนกวาดถนน เจอวินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งตากแดด หรือเจอคนเก็บของเก่า ลองยื่นให้เขาดู พร้อมรอยยิ้มแล้วพูดว่า ดื่มน้ำเย็นๆนะคะพี่ จะได้มีแรง แค่นี้ลูกก็เปิดโรงทานเคลื่อนที่แล้วลูก ข้อที่ 2 ฝึกความรู้สึกเหลือเฟือ ทุกครั้งที่ลูกจ่ายเงินซื้อของหรือให้เงินใคร อย่าจ่ายด้วยความรู้สึกเสียดาย ให้จ่ายด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่มีเงินให้จ่าย ขอบคุณคนที่รับเงินเราไป ยิ่งลูกรู้สึกว่า ยิ่งจ่ายยิ่งมี เงินทองมันจะยิ่งหมุนเวียนกลับมาหาลูก ข้อที่ 3 ความสม่ำเสมอคือกุญแจ ฝนตกทีละหยดยังทำให้น้ำเต็มตุ่มได้ การทำทานก็เหมือนกัน อย่าทำตูมเดียวแล้วหายไป ให้ทำบ่อยๆ ทำทีละน้อยแต่ทำทุกวันหรือทุกอาทิตย์ หยอดกระปุกวันละบาท พอครบเดือนก็เอาไปซื้อข้าวสารบริจาค การสะสมความดีทีละนิด จะทำให้จิตของลูกคุ้นชินกับการเป็นผู้ให้ จนกลายเป็นนิสัยถาวร และเมื่อลูกทำได้แบบนี้ สม่ำเสมอ จนมันซึมเข้าไปในสายเลือด วันหนึ่งลูกจะตกใจว่าทำไมชีวิตฉันมันง่ายขึ้นจัง ทำไมไปไหนก็มีแต่คนเมตตา ทำไมหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นั่นเพราะลูกได้เปลี่ยนสถานะจากผู้ขอมาเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์แล้ว จำไว้นะลูก คนรวยไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด แต่คือคนที่ให้ได้มากที่สุด โดยไม่เบียดเบียนตัวเอง วันนี้ลูกรู้วิธีแล้ว รู้ทางลัดแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวคือลงมือทำ แม่เชื่อมั่นในตัวลูกทุกคนนะ ว่าลูกมีศักยภาพที่จะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญได้ ขอเพียงแค่ลูกกล้าที่จะชนะใจตัวเองในก้าวแรก แม่ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งบุญบารมีที่แม่ได้บำเพ็ญมา จงดลบันดาลให้ลูกๆของแม่ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ จงเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ขอให้ความตระหนี่จงมลายหายไป ให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยไหลมาเทมาดุจสายน้ำ ให้ลูกได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา และเป็นที่พึ่งของเพื่อนมนุษย์ สืบต่อไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานนะลูก สำหรับซีรีส์แก้กรรมจนด้วยโรงทาน แม่บุญเรืองต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้ใจลูกสว่างไสวในครั้งหน้า เจริญพรนะลูก สวัสดีจ้า